วัดชมชื่นตั้งอยู่ริมแม่น้ำยม จากการขุดค้นทางโบราณคดีพบว่า พื้นที่บริเวณวัดชมชื่นมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องมาหลายสมัย โดยบริเวณด้านหน้าพระวิหารได้พบหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์สมัยทวารวดีจำนวนหลายสิบโครงในระดับลึก เจ็ดถึงแปด เมตร ซึ่งปัจจุบันได้จัดแสดงหลุมขุดค้นทางโบราณคดีนี้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชม วัดชมชื่นมีโบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงระฆังก่อด้วยศิลาแลง ซึ่งสร้างครอบศาสนสถานเดิมที่เป็นปราสาทแบบเขมร ส่วนด้านหน้าเจดีย์ประธานเป็นคันธกุฎี ซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย